สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
กูอยู่เวลคัมด้วยนึกว่าไม่เวล
ก็อยู่เกมไหมครับ คนเดิมนะครับ
เอาก็บอกก็ก็บอกกัน
ถ้าเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ
อะไรเนี่ย
ตอนนี้
นี่นี่
ตอนผมเวลาสามทุ่มครับ
แกจะแกล้งฉันเหรอพัดลมมามาบังเต็มจอเลยอะฮะ
ขอทำแค่ห้า
ไม่ได้แก
ห้านาทีก่อนนะครับ
อมแล้วดู
เนื่องจากมัน
จับเวลาสอนยัง
ดึกแล้วครับ
ไม่ต้องให้ครูใหญ่เตือนอยู่บ่อยๆเดี๋ยวครูใหญ่จะฝาก
ก็
ฝากบอกป้าด้วยถ้าวันไหนไม่จะเกิดครูใหญ่ไม่อยู่แล้ววันไหนบอลให้บอลจับตอนเช้า
เนี่ย
หักไปเลยคนละสิบบาท
เห็นนะครับ
อมแล้วดูไม่ได้ดูนี่เลย
ก็ ถ้าใครดูคลิปแรกๆของผมนะ
ไม่เอาอะไร
ถ้าใครดูคลิปผมคงก็
อ๋อ
แกนอนแล้วของแกอะ
ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
อะไรอ่ะกูอยากไม่ได้ดูทุกวันนี่
ไม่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  ไม่หิว
ตะไคร้
อ๋อ
แก
นะครับ
กูอยากดู
ต้องนอนแล้ว
มันยังไม่ง่วงอ่ะขอดูหน่อยโอ้เบบี้แป๊บเดียวของกูใหญ่มันเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย ไปนอนเร็ว
ดูหน่อย
มาแล้วไปนอน
อ้าวครับมัน
บอลพอ
อะไรอ่ะขอดูหน่อยดิ
บอล
แป๊บนึงนะครับ
อะไรอ่ะกูอยากดู
ก็ต่อนะครับ เสียงรบกวนก็ ขอไปยังแรงเลย
เออหักห้าบาทได้
คือเขาคุยกันแบบเสียงดังอะผมนอน หิวข้าวอะ
หักห้าบาทได้ แต่ดูอยากดู
แล้วไปจ่ออยู่นั่นเดี๋ยวมือก็ช็อตเดี๋ยวอะไรก็ไปเข้าไปอีก
แป๊บนึงครับ มาครับ นอนจะนอนแล้ว ถ้าเสียงรบกวนก็ขอไปเสียงทีวีนะ
เป็นวัวยากเหรอ
ผมว่านะ ต้องหาอาหารครับไม่งั้นอยู่ไม่ติดแน่ เอาไงดีอะ เอ้ยขอไปนะเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับ เจอวัวหนึ่งตัว เอานะครับ เนี่ยคือมันจำเต็มตัวสลามไปเยอะมาก ตาย ผมจะเอานี่ก่อนนะ นะครับ ผมจะบอกที่การฆ่าสลามว่าได้ดูก็มากันเยอะๆอย่าใช้เครื่องมือนะครับ ให้ใช้ อะไรครับ ใช้อุปกรณ์ต่อครับเดี๋ยวมันจะได้เยอะ กว่านะครับ เอื้อจะพอผมเอื้อ สงามเทศกาลเก็บสงามเนี่ยครับ ถ้าใช้อุปกรณ์มันจะตัดไปได้ไงนะ โอ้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  เนี่ยครับดูดิครับ บางตัวก็ drop สองอันบางตัวก็ drop ไม่ drop บางตัวก็ drop สองอันบางตัวก็ drop หนึ่งอันโคตรดีครับ ลงลงสกอนตอนได้ ครับ ให้อยู่แค่อย่างเงี้ยก็ดีนะ
นุ่มมากเลย
โอ้ มาดูนะ
ที่ไหนเนี่ย
สวนสยามไง
เฮ้ย what เฮ้ยยีโดนมาได้ไง
โอ้โหตายแล้วพูดกันแตงวายตายกระแดะกระแดะกระแดะ
งอค่ะ
มันกินหัวยักษ์สุดๆเลย
ตาก็ ตายก็หนึ่งศพ ผมจะฆ่าเท่าที่ฆ่าได้นะ เฮ้ยสังลามมา
อุ้ยดูดิ
โอ้ย ทำมาฆ่ากันนะ โอ้เยอะมาก โอ้ย
เจเจเจ
สองรอบกันนะ
บอลห้านาทีนะ
โอเค ก็เสียงก็ขออภัยนะเพราะมันดึกแล้ว ผมว่าตอนไม่ตอนคืนหรอก นะ นะครับ โอ้ยเกือบตาย ง่ายกว่า ทั้งที่ผมก็เจอพวกแกะบ้างนะ แต่ผมว่าอยู่แต่บ้านอยู่ไม่ติดหรอกครับ เชื่อดิ น้องๆถ้าคุณอยู่แต่บ้านนะคุณอยู่ไม่ติดแน่นอน อย่างก็แบบมันชอบบั๊กบั๊กหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบ
คนน้อยอยู่ไหนอะ
อืม ผมว่ามันน่าจะเป็นบั๊กนะเนี่ยอันเนี้ย อืม ช่างมันนะ ต่อกัน ก็ คลิปนี้ผมจะไม่อัดนานเกินไปเพราะนานเกินไปมันจะทำให้ คุณติดแบบ อะไรไม่เอาหรอกคลิปผมยังไม่ดัง พูดไม่ได้ครับคลิปผมยังไม่ดัง จะไม่มีคนดูเยอะนะมันก็แบบพี่เอกอะไรเงี้ย
โอ้นี่ไงบ้านเพื่อนโอ้ยเนี่ยเนี่ยบ้านพี่สาวของโกเงาะโอ้เก้าอี้ทองทองนี่เลยใช่เลย
โอ้เสียงก็เสียงอะไรถามว่าเสียงโทรทัศน์ครับ โอ้ข้ามกว่าจะโต ได้ดราก้อนบอลนะครับดราก้อนเชานะ ข้อดีมอสมันมีอะไร
ลุกดีบอล
ถ้าถามนะ
ลุก
ลูกเอาที
มันน้อยอยู่ไหนอะ
โอ้นี่ไงเก้าอี้สีทองทองนี่แหละ
ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวปืนกันเนี่ย
ว่าเคยไปเหรอ
ไม่เคยโกเงาะเขาเคยเอา
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะครับอันนี้รู้สึกอันนี้ผมคราฟได้ปะ
แสดงว่าบ้า
เออคราฟได้
เล่นเกมปัญญาอ่อนนะครับคุณผู้ชมไอเนี่ยมันบ้า
โอ้ยเดี๋ยวทำไมเชี่ยกูเล่นเกมนะ
เคสอะไรตอนนี้วะ
ขออภัยนะ
นี่เลยบ้านของ
เมื่อกี้มีคนเสือกนะขออภัยด้วย
ใครมา คุณพบค่ะกำลังคุยกับคุณผู้ชายอยู่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมไปคราฟมันมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไปคราฟมันมา
บอกว่าหมอนน้อยกูอยู่ไหน
ไม่มีแล้ว ปืนเนี้ย
ไม่มีของ
เคยเป็นอดีตคนรักของคุณอาใช่ไหมครับ
มาซูมไกลวะ เอาอันนี้แบบ
มึงยิงกูทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นปืนธรรมดามั้งครับ
เธอรู้จักธีรดา
ก็ซูมได้ เท่าๆกันนะ อันนี้ส่วนปืนนี้ เก็บไว้ก่อน
เธอเจอเขา
มาดูกันผมคราฟปืนไหนได้ได้บ้าง เอิ่มเฮ้ย
หรือว่าเธอเจอพิริสาลูกสาวของอา ธีภพ ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน
เอาดีไหมว่า นี่ปืน เอ้ย อันนี้ไม่คราฟไงครับไม่เป็น
ว่าไงนะธีภพ ถ้าเธอรู้เรื่องของสองคนนี้
ของคือของผมครบครบเว้ย
บอกอามาเลยนะ
คราฟไปดิ อุ้ยสิบห้านัด เป็นปืนเรนโบว์ แรงบ่
ขอโทษนะครับ
ถ้าผมยิงไม่ตรงเลยเออ
ครับคุณพ่อ
ถ้าซูมอ่ะยิงตรง
อ๋อได้ครับ ผมจะลองตามเรื่องนี้ให้ครับ
แต่ข้อดีกระสุนมันเยอะนะอันนี้
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับคุณอาพอดีผมมีเรื่องด่วนต้องรีบกลับไปจัดการครับผมขอตัวก่อนนะครับ
เก็บปืนไว้ อันนี้ปืนผมจะใช้เฮ้ย คือมีโง่มีโง่จะสู้
เสียงดัง
เดี๋ยวที่พบ
เก็บข้างล่างก็ได้
คุณคิดจะทำอะไรคุณทนิน คุณพยายามจะลื้อฟื้นอดีตที่มันย้อนกลับมาไม่ได้ทำไม
อืมไปเก็บข้างล่างก็ได้
ธีรดากับลูกสาวผมยังอยู่
ไอ้ผมเอาว่าปืนเก็บข้างล่างเลย
พวกเขายังอยู่ ผมจะต้องกลับมาสักวัน
เนี่ยพวกอาวุธ ข้างล่างดีกว่าดิ
รอพวกมันอยู่ตลอดเวลา
นะครับ
กับธีรดา ผมทำใจมานานแล้ว ว่าคงไม่มีวาสนาต่อกัน
อืมครับ
แต่กับลูกสาวผม
เนี่ยมันครับยังไงอะเนี่ย
เขาเป็นส่วนหนึ่งของบูรพเกียรติ
ครับไม่ได้
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม
เออต้องหาวิธีครับกระสุน
ผมต้องเจอเขาให้ได้สักวัน
เอิม
ตัวใหญ่ขึ้นบันไดแล้ว
เอิม
อุ้ยบ้านสวยมาก
ปืนผมก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ นี่
ต้น
นี่นะครับกระสุนไหม มีห้านัดนะ
สืบเรื่องลูกชายแตนได้ถึงไหนแล้ว ริสาเจ้าหญิงพริริสา แล้วไงต่อ
บอลเกินห้านาทีแล้วแกนี่ไม่รู้จักเวลาเวลาเลยนะ
เออเลิกแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเสียงรบกวนประการใดก็ ขออภัยนะครับทางวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ